ไออะไรค่ะอย่างพวกแกขอยินดีต้อนรับสู่เกม Overwatch กันนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแต่นี่ไม่ใช่ Overwatch ธรรมดานะคะอีพวกแกมันคือ Overwatch ภาค 2 นั่นเองนะคะพวกเธอค่ะจริงๆมันก็คือ Overwatch 1 นั่นแหละแกแต่ว่ามันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเติมเลข 2 เข้ามาแล้วให้มีความเก๋ขึ้นมีความแบบเกมแบบอัปเดตใหญ่ครั้งใหญ่สุดแบบกันซีนไปแล้วคนประมาณครึ่งโลกในการแบบเปิดตัวเป็น UI ใหม่ๆอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยแกแบบมีความแบบ map ใหม่ map ใจอะไรอย่างงี้ฮีโร่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแกดิฉันก็เลยเห็นแบบ มันดูน่าเล่นน่ะเธอฉันก็เลยขออนุญาตทำกงทำการทำใจมากับ comeback rerun เล่นเกมนี้กันนะคะพวกเธอขาเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงกันเลยดีกว่านะคะทุกคนค่ะเราไปดูกันเลย อุ๊ยแกเจอห้องแล้วว่าอุ๊ยอันด่านอะไรอะ New Queen Steph อะไรสักอย่างนะคะพวกเธอค่ะอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่มาค่ะขออนุญาตเลือกตัวละครก่อนนะคะอีพวกเธอโอ๊ยป่าหล่อ
มาทำอะไรตับผม
ไม่กรี๊ดนะคะทุกคนไม่กรี๊ด
มากพวกเธอดิฉันก็จะมาเล่นเป็นตัว Soldier กันนั่นเองนะคะพวกเธอค่ะเป็นทหารพ่อหนุ่มหล่อ daddy 사랑해ของฉันนะคะพวกเธอค่ะ I love สุดๆยั่วสุดๆเรารับรองเลยค่ะว่าตานี้ชนะแน่นอนเป็นไงมันหลายอีนี่ออกแนวมั่นนะมันน่ามั่นใจไม่กลัวสวยไม่กลัวพีเรียดแต่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวตายแต่เริ่มอีนี่ไง นะคะเอ้ย map ใหม่ map ใจเริ่มเลยโอเคนะคะเราก็ต้องมารอก่อนเนาะอีกประมาณ10กว่าวิรอไม่ได้กระเทยใจร้อนอีเอามาให้แดกนี้นะอีห่าจะกินให้หมดเลยเด้กูไม่จ่ายตังค์ด้วยค่ะกูขอเอามากินทีละกล่องเลยเลิศๆนี่ตัวแม่เขาทำกันนะคะเกมเริ่มแล้วอีพวกเธออ้ายวิ่งไปเลยค่ะวิ่งแบบตอแหลตอแหลนะคะอีพวกเธอเริ่มเลย
มึงต้องได้นะอีดอกทอง
ไหนดูซิอีพวกมันน้ำอยู่ตรงไหนกันหมดฮะกูจะไปยิงให้หมดเลยเป็นไงมันกูนี่แหละมันสุด
มึงเพิ่งรู้เหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรนะอะไรนะแกไปเหอะปะแล้วไปอะจุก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 ตรงนี้ก็ได้อ่ะ อีห่าตรงนี้ทางตันเหรอไอ้แกไม่ใช่ตรงนี้มันไปไม่ได้ อ้าว วิเธอตรงนี้ไปได้เหรอ
ทำอะไรอ่ะ
พีคสุด <laughs> กระเทยคิดว่าเป็นไอ้นี่นะคะพวกเธอขับเป็นแมปอีห่าไม่ใช่โดนแกล้ง
เราเป็นกะหรี่มีอะไรให้ช่วยไหม
อุ้ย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 อีฝั่งนั้นอีฝั่งนั้น Soldier ตัวปลอมอีพวกเธออี Soldier ขายมั่นอุ้ยอีนี่เลิศ Soldier ตัวปลอมใช่ไหมอีห่า อุ้ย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 อะไรอะไรอ่ะ Soldier ตัวปลอม Soldier ตัวปลอมอีห่าพวกเธอจัดการมันเลยนะคะอีทับจอนจัดการมันเลย มันหลายอีพวกนี้ไม่ได้เลย ขออยู่ตรงอันนี้นะคะพวกเธอขาตรงหุ่นอุ้ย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 เกือบไปแล้วไหมล่ะมึง อีนี่มันเกือบตายนะคะอีพวกเธอค่ะอุ้ยอะไรอ่ะมันหลายมันหลายมันหลาย มันหลายมันหลายนะคะมันหลายนี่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 กูยิงก่อนไม่รู้โดนไหมยิงไปก่อนอุ้ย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 อะไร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 ใครโกะใครใครคะใครคะนี่มันนา มันสมน้ำหน้ามั่นกับใครก็ได้นะคะแต่อย่ามั่นกับพวกฉันอีห่าอุ๊ยระวังฮันโซนะแกอีเนี่ยฮันโซลูกกระสุนมันหนักเธอแรงมากนะทีเดียวหัวดิฉันแบ่งออกเป็นสองเลยนะอีพวกเธอค่ะขออนุญาตยิงระเบิดก่อนนะนี่ตายมัน อุ๊ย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 อะไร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  มันสมน้ำหน้า
ขอบคุณค่ะตำรวจ
ตายไปเลยนะคะอีพวกเธอเลิศหุ่นเราอยู่ไหนนี่ฮะอีห่านี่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 อยู่ตรงนี้นะคะอีพวกเธอมันได้นะคะแต่อย่ามามั่นกับพวกฉันพูดเลย สวยมั่นใจไม่กลัวพีเรียดในขาเออเลิศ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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีห่าปักทิ้งก่อนนะอุ๊ยอีห่าเกือบตายแล้วไม่ละมึงว้ายอุ๊ยพวกเธอเราดันได้ประมาณครึ่งกึ่งหนึ่งแล้วนะอีพวกเธอถือว่าเลิศดิถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะเรื่องราวดีๆเวอร์แต่ก็อย่าให้อีพวกนั้นมาดันกลับฝั่งเราไปนะคะพวกเธอค่ะถ้ามันดันกลับไปแล้วก็มัน จะเสียวมากเลยถ้ามันดันกลับไปอยากแกนี่ทลายเกาะมันไปเลยนะคะอีพวกเธอค่ะแล้วเลิศมันกลับไปละมันมั่นไง
มาดูมิเจ็
เออดีมากแกปักระเบิดไปอุ๊ยแต่อีนั้นมันเกินอีหากูไม่ไปด้วยหรอกนะมันหลายมานี่ค่ะนี่เรามาอยู่ตรงฐานเอยฐานใจตรงนี้อุ๊ย
ขับรถไปแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
ว้ายว้ายอีพวกเธอ ชิบหายแล้วไงมึงแม่มัวแต่กระจัดกระจายกันเป็นไงล่ะอีพวกมัน
ทำตัวไพร่นะมึง
อีห่ากลับไปที่ฐานเดี๋ยวนี้นะเออเลิศตายอีเบอร์ซี่ตายห่าไปแล้วมึงตายแล้วอีนั่นหอยแห้งแน่อีคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะระวังเด้ออันตรายนะคะสาว มาค่ะมาค่ะหญิง หิวไหมคะแก หุ่นนะไว้
โอ๊ยด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> อีนี่นะมาจากไหนเนี่ยอยู่ดีๆมาพุ่งชนกระเทยโหนกเปิดเลยอีห่าชั่วร้ายสุดๆนะคะอีดี้ไงมากันซีนกระเทยคนนี้ได้ยังไงแรงมากนะไม่ไหวเออนะคะอีพวกเธอค่ะ
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมี จริงอีสัตว์
back to school ไหมล่ะมึงมานี่เลยอีแก่วิ่งแบบมั่วหลายเลยอุ้ยแล้วอีเมอร์ซี่ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะมึงสู้กับใครอยู่น่ะอีดอกนี่มึงมาทำร้ายเมอร์ซี่กูเหรอฮะ อุ้ยอีนี่มันอีนี่มัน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  มันไงอุ้ยทำไมอีพวกนี้มันมั่นกันจังเลยเธอ มันเหรอมันเหรอมันสมน้ำหน้ามันไงมันสวยมั่นใจไม่กลัวพีเรียด
เราเป็นกะหรี่มีอะไรให้เคลม
อุ้ยชิบหายแล้วอ้าย
โอ๊ย
เดี๋ยวนะ
ด้วยด้วย
อีนี่มึงจะร้ายกาจเกินไปแล้วนะมึงฆ่ากูได้มาประมาณ2 ล้านรอบแล้วมั้งอีห่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูแน่อีแก่
ทำตัวไพร่นะมึง
เดี๋ยวก่อนนะอีนี้เรียกมาเลยชอเรียกมาเลย
คุยกันเลย
มันดีนักอุ้ยห่าหอยแหวงเกือบเข็ด
โอ๊ย
เฮ้ยเกือบขิดเกือบขิดเกือบขิดว้ายโอ้โห กูรอดอย่างปาฏิหาริย์อีห่ากูต้องห้อยหลวงปู่เข็ม อีนี่ไง อุ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยวุ่นวายสุดๆโอ้ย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 อะไรอะแกโอ้ my god อุ้ยกูเกือบตายเนี่ยแล้วคิวหายไปไหนหมดเนี่ยแกฮิวกูหน่อยได้ไหมเนี่ย เจ๊ว้ายเจ๊ อีห่ากูเกือบตายแล้วไม่ละมึง ว้ายตายอีฮิวนี่พัมนะเฮ้ย มึงจะมันเกินไปแล้วนะมานี่สมน้ำหน้า ตายยังตายยัง ตายยังตายยังตายยังอ้าวโอ้โห มีคนโดนแย่งฉันโดนแย่งซีนหมดเลยอีห่าอีพวกนี้อ่ะป่าหรอกเล่นกากเองอีนี่โทษเขาไปหมดงง
ทำอะไรอ่ะ
มันอุ๊ยเดี๋ยว เอ้ยอีฝั่งนั้นมันดันไปแล้วไม่ได้นะอันตรายมากเอ้ยแล้วโดนกูอีกแล้ว มาอีนี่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  ว้ายโอ้ย มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไอ้ โอ้ยมันจะตายแล้วถ้าเพื่อนมันหายไปไหนหมดเนี่ยอีโบพอดีโอ้ยตายแล้วดูสิอีฝั่งนั้นนะมันดันเข้าไปแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวเธอถ้ามันดันไปถึงตรงนั้นคือมันจะชนะปะแกไม่ดีนะเป็นสัญญาณที่อันตรายที่สุด นี่กูยิงเข้าโหนกยิงเข้าโหนกยิงเข้าโหนกนะคะ กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูสวยมั่นใจไม่กลัวกูพีเรียด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกระวังนะ F got you in my sight อะไรอะ เฮ้ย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 ว้าย กูปักฮิวปักใจก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวตายอีห่าพวกเธอไม่ใช่อะไรอุ๊ย อุ๊ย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 โอ้โห สวยมั่นใจไม่กลัวเกือบไปแล้วไม่ล่ะอีห่า โอ้ย อีมันนะ หมายถึงฉันเนี่ยมันหลาย โว้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไร ตายนี่มันตาย ตายนี่ใครอีกใครอีกใครอีกตายหมดอ้าเลิศ อุ๊ยเธอมันจะตายแล้วเนี่ยอีห่าโอ้ย อุ๊ยเธอแพ้แน่เลยอ่ะดูอีฝั่งนั้นดิ ไม่ไหวนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มีเพื่อนเราอยู่เธอต้องรีบไปต้องรีบไปจังหวะเนี้ยเออเลิศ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  ดี ดีมากดีมากแกดันมันเข้าไปไว้ เลิศนะคะอีพวกเธอขา โอ้ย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 อะไรอ่ะโอ้ยแกเกือบตาย ตะกี้เสี่ยวมากนะถ้าตายมากับอีห่ากูโดนกันซีเลยไม่ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยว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 อีนี่มันไปไหนละเฮ้ย โอ๊ยไม่นะ ไม่นะอีไดมันไปอยู่ตรงนั้นอ้ายโอ้ยโอ้โหห่าโคตรโอลหม่านเลยกูหนีแล้ว โอลหม่านชิบหายว้ายแล้วทำไมมันเหลือฉันคนเดียวละเนี่ยโว้ย อีห่า โอ้ยเธอทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแกอันตรายนะว้าย โอ้ยโอ้ย อีแก่ไม่อย่าเข้าไปอยู่ตรงนั้นเข้าไปอยู่ตรงนั้นหมายถึงว่าอย่าออกมา เข้าไปเร็วว้ายว้าย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยโดนสลีปอีห่ามีใครเร็วรีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา โอ้ยโอ้ยเธอมัน โอ้ยแพ้แล้วปะเนี่ย นี่ไงอีสัตว์แพ้จริงด้วยเดี๋ยวขอดูก่อนใครได้แพ้แล้วเกมมันต้องเป็นฉันอยู่แล้วปะดูดิดูดิดูเด เริ่มเลย
ถ้าเตรียมติดไปเลยแปลว่าอะไรอะ
ก็เตรียมดักให้ดอก
I've got you in my sights.